อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือฟองน้ำในการเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็ตัวเมล็ดพันธุ์นะคะ ของเราใช้ขึ้นช่ายกวางเจานะคะ นี่คือฟองน้ำที่เราจะเอามาเพาะเมล็ดนะคะ เราก็ต้อง ใส่น้ำนะคะ ให้ชุ่มนะคะ ประมาณนี้แล้วก็วางเรียงแบบนี้นะคะ กล่องเตรียมกล่องโฟมนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้หมัก ต้นกล้านะคะ โดยเจาะรู ข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อระบายน้ำออกนะคะ หลังจากนั้นเราจะเตรียมเมล็ดผักนะคะ เพื่อเอามาใช้ในถาดเพาะนะคะ โดยเราใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นแข็งๆนะคะ ฟาร์มนี้เขาใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ รูดนะคะ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์นะคะ เข้าไปตามรูที่เจาะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ชำนาญการมากนะคะ ฟาร์มนี้ หยอดเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพ่นน้ำเป็นละอองนะคะ พ่นไปสักระยะจนฟองน้ำชุ่มดีนะคะ เอาที่เราพ่นน้ำเมื่อสักครู่นะคะ มาลงในกล่องนะคะ ทับซ้อนกันไปเลยนะคะ ระวัง อย่าให้ฟองน้ำแตกนะคะ เดี๋ยวมันเมล็ดจะหล่นนะคะ ใส่จนเต็ม กล่องโฟมนะคะ ลุ้น
ใส่สองฝั่งนะ
ใส่ได้ประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบแผ่น
เข้าดิ
แล้วก็ปิดฝาได้เลยนะคะ แล้วก็ไว้ที่ร่มนะคะ ประมาณ แปดวันนะคะ ค่อยเปิดดูนะคะ เริ่มจะเริ่มงอกนะคะ ที่ถึงแปดวันนะคะ ประมาณสักห้าวันก็สามารถเปิดแอบดูต้นกล้าได้นะคะ ถ้าฟองน้ำแห้งก็ให้พ่นน้ำลงไปนะคะ เอาแค่ข้างหน้านะคะ พอครบแปดวันก็เปิดได้นะคะ ต้นกล้าที่เอาออกมาจากกล่องโฟมนะคะ อยู่ในกล่องโฟมแปดวันนะคะ นี่เอาออกมา ลง รางอนุบาลนะคะ ได้สามวันรวมเป็นสิบเอ็ดวันนะคะ ดูรากนะคะ เริ่มโผล่ มานะคะ อันนี้สิบเอ็ดวันนะคะ ดูรากกันนะคะ รากเริ่มยาว ประมาณนี้ค่ะ